ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะทำการพูดถึงสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทุกคนแล้วก็เราจะมาดูรายละเอียดนะครับทุกคนนักเตะตำนานหรือ Epic ของแมนยูหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าตอนนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งเลยนะครับทุกคนสำหรับตำนานของแมนยูนะครับและมาดูเลยกันนะครับว่ามีข่าวสารเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกทุกคนเข้าเกมมานะครับก็เจอกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับ login bonus นะครับทุกคนรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับรวมไปถึงแคมเปญของ Halloween นะครับวันนี้ก็ยังมีการแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ใครที่เข้าเกมก็รับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับมาทำการกดรับของฟรีในส่วนของซองจดหมายกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่ากล่องของขวัญของเรานั่นเองนะครับ ก็ทำการกดรับไปทั้งหมดเลยทุกคนจากนั้นนะครับเรามาดูกันที่ สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับทุกคนก็คือมาที่แพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็คือมีเพิ่มเข้ามาล่าสุดสองแพ็คด้วยกันนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Epic นะครับผมแล้วก็แพ็คของ Club Selection นะครับ เป็นตำนานนะครับทุกคนนี่เลยผมมีฟันเดอร์ซาร์เกเรตเบลนะครับผมแล้วก็คริสเตียนนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงนักเตะของ Club Selection Tottenham Hotspur นะคนมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับการ์ดไฮไลท์ของสเปอร์นะครับส่วนแพ็คอื่นๆก็อยู่กับเราเหมือนเดิมทุกคนตามวันและเวลาที่กำหนดให้หน้าแพ็คนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วก็แพ็คที่ยังอยู่กับเรานะครับ และต่อมานะครับทุกคนคือในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนอันนี้ก็คือมี เพิ่มเข้ามาใหม่เยอะพอสมควรนะครับว่าจะเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับทุกคนแล้วก็อีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับ และก็ในส่วนของตำนานของแมนยูหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้นะครับทุกคน มีเข้ามาไม่หยุดยั้งเลยนะครับเท่าที่นับดูก็คือมีทั้งหมด สิบห้า คนแล้วด้วยกันนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นตำนานล่าสุดที่มีสองบูธนะครับทุกคนไม่ใช่บูธเดียวนะครับบูธเดียวคืออันเก่านะครับอันนี้คือสองบูธอันใหม่ครับทุกคน มีฟันเดอร์ซาร์นะทุกคนเวนรูนี่นะผมริโอเฟอร์ดินานด์นะครับผมปีเตอร์ชไมเคิลนะครับก็คือมีตำนานใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยนะครับส่วนตำนานที่หลายคนรอคอยคนอย่างคริสเตียโนโรนัลโดในสีเสื้อของแมนยูนะครับอันนี้คือยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับก็มีใคร รอเหมือนผมกันบ้างมีใครอยากได้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตำนานนะครับทุกคนของแมนยูที่มีอยู่ สิบห้า คนตามนี้นะครับมีใครได้ครบทุกคนกันบ้าง หรือชอบตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องราวดีๆครับทุกคนที่อาจจะมีคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตำนานคนอื่นๆเข้ามากันเพียบแล้วนะครับทุกคนก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับ จะมีการอัปเดตเมื่อไหร่นะครับทุกคนสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด CR7 เวอร์ชันของแมนยูนะครับเพราะว่า โคนามิก็อาจจะต้องการกระแสอยู่แล้วนะครับทุกคนก็อาจจะเร็วๆนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันคร่าวๆแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับตำนานของแมนยูและก็สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ